ทุกคนสีเพิ่นน่ะงามเป็นทางมดแดงเนี่ยก็มันกระตาขมทุกคนบ่ได้เห็นช็อตเด็ก ฮัลโหลสบายดีทุกคนมื้อนี้เราจะพาพี่น้องไปหาเอาแม่มดแดงก่อนเฮาสิไปเอาแม่มดแดงมาตำใส่ผักกระโดนเนาะสาวร้อยกับแม่กิ่งแก้วไปหาแหย่ไข่มดแดงเขาก็เลยมานำทุกคนเบิ่งสภาพสาวรัด รัดรู้สึกว่ารัดมักผมกูดเจ้าของแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้นี่ I like my hair <laughs> ยังร้อย นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะให้พี่น้องเบิ่งมีผลไม้ป่านำทำทำทำอืม สวีทบ่หวานหวานสมสมๆพี่น้อง <laughs> ร้านบอกบ่เผ็ดอืมเดี๋ยวพาไปเบิ่งทุกคนหลายๆเด็ดบ่คือดอกพี่น้องสลอยเป็นหยังไข่มดแดงบ่คือหยังบ่บ่รับบ่ได้ <laughs> นี่ทุกคนป้าพี่น้อง บ้านพี่น้อง บ้านพี่น้องเคยกินอยู่บ่ทุกคนนี่นะ เคยแล้วเอ่ยกินบางใดนี่ อันนี้บ้านสลัดเอิ้นมักสมโกยหรือว่ามักขี้หม่อนทุกคนหลายแห้งบ่ได้ปุ๊ปอเอาไปเฮ็ดไวน์ได้บ่จักนี่ลอยจะขึ้นมาองุ่นนี่อืมงามแห้งทุกคนมาหาแหย่ไข่มดแดงโอ้ยมดแดงที่ยุ่มอยู่ดอกทุกคนมาชิมมักสมโกยนำกันพี่น้องโอ้ดกแห้งนี่นะถ้ามันถือฝนน่ะมักอันนี้กินแล้วเจ็บท้องถ้ามันบ่ถือฝนมันกินได้นั่นล่ะสิชิมมึงอืมมักมักมักเฮิบมันน่ะสมมักสุกมันน่ะหวานสมกล้วยมักขี้ม่อนอืมดกแห้งพี่น้องก็ไปยิงหมักป่องนี่เนาะคือคักนะยิงปักป่องผลไม้ป่าบ้านเฮาทุกคนบ่ได้บ่มีผู้ใดห่วงเลยลม <laughs> นี่ทุกคนไปไปแย่ไข่มดแดงไปคู่มือทุกคนสีเพิ่นน่ะงามดีพี่น้องเนี่ยสีงามแฮงเนาะอันนี้บ้านเราเอิ้นมักสมโกยส่วนหลายเขาจะบ่ค่อยนิยมกิน แต่ว่าตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ยโอ้อันนี้คือหมากไม้ป่าสั่นเลิศสั่นดีเลยได้ทุกคนนี่ดกแฮงปุ๊ในความแห้งแล้งก็ยังมีความงามซ่อนอยู่อยู่ทุกคนเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเออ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 งามมาเลยดอกกล้วยไม้นี่ งามแฮงทุกคนกล้วยไม้ธรรมศาสตร์พี่น้องหอมหอมได้กิน
คือเก่า
พี่น้อง อ่า เห็นทางแหลกของมือนี่ <laughs> กระตาความ <laughs> แม่กินแก้วจะแย่ทั้งลุ่มด้วยร้อยแย่ทั้งเทิงทั้งใหญ่
จับไป
จะบอกเขาแย่หรอจักลอย ยังยังอ่าร้อยไข่มันเหีย นั่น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 ค่อยๆ ผู้อยู่ลุ่มนี่จักสิไข่หลายกว่า ป้าใจจดใจจ่อนำเขามื้อนี้แปลกที่สุดเฮาบ่ได้แย่ไข่มดแดง <laughs> บ่ได้สิได้แย่ <laughs> บ่อยากขาวร้อยอยากข่อยอีกอยากข่อยอีก โอเคเออโอเคโอเค อืม เดี๋ยวทุกคนทางมดแดงซะลอย คือบ่เห็นมีไข่มัน มันบ่อยากอันนั้นเออ มีอยู่ไข่มันนะไข่ปลาย คืนนี้ฝนตกมื้อนี้มาแย่ไข่มดแดงป้า เลิศแฮงทีมงานนักล่า ฤดูใบไม้หล่นทุกคน อืมทุกคนผู้ใดเคยเรียนตอนเป็นเด็กหน่อยแล้วน้องงัวทุกคนคือกันเลยนี่ มากระซามันนั่นเด้ ทุกคน มันอยู่ในกกเหมือดหลายๆเด้ คืออีหยังบ่ฮู้เนาะ ธรรมศาสตร์ของต้นไม้ทุกคนมีหลายอย่างให้เห็น คือบ่โฟกัส นี่ ทุกคนเราเห็นหางมดแดงใหญ่นี่พี่น้อง หางใหญ่ <laughs> อันนี้แหละทุกคนคือหางมดแดง มันอ่ะนะ มันใบใหม่มันตายแล้วมันห่างแล้วมันก็ปลิวลงแต่กกไม้เนาะเป็นหางมดแดงใหญ่ ไปแล้ว สองคนเลาะอยู่ตามป่าพี่น้อง บรรยากาศยามแลงมาแหย่ดุดีทุกคนรู้สึกว่าแหย่ในสามคลิปแล้ว <laughs> น้องไผ่เพิ่นมักมาแหย่กับสลอยแล้วก็เลยแล่นน้ำหลังเขาได้ ใส่กระตาไว้เขาได้แล้วหางมดแดง <laughs> คือยังที่ว่ายากแฮงทุกคนไข่มดแดงก็สิได้กิน ป้าไข่หลายลีลอยหางนี่ ป้าทางนี้ไข่หลายแฮงทุกคน โอ้จะลอยแย่แม่นขนาดเลย บ่ทันระเบิดแต่ว่าเอาลงแล้วเพราะว่า ครึ่งยากเนี่ยผู้ นี่บอนเก่าทุกคน ไข่มดแดงตรงตื่น ไข่หลายพร้อม พอละ เดี๋ยวเบิ่งไข่เรา เบิ่งไข่เราว่าซั่นสลอยนี่ โอ้ไข่ตึงร้อย มันจะไข่มัน
ในห้างก็มีกับบ้านดีก็
อืมพี่น้อง บนจะลอยแย่บ่ได้เราเอาลงมาจะเป็นห้างหนึ่งป้าไข่มันนะ ป้าพี่น้องบ่แม่นของง่ายแล้วทุกคนเพื่อสิได้กิน <laughs> จนส่งสิขาดย้อน ปั๊มใจห้างมดแดงอยู่เพื่อสิเดเขาเพื่อสิ ครึ่งเพื่อสิเคาะ เปลี่ยนสลอยแหย่เฮาน่ะเป็นผู้แหย่เขา เอาไม้แหย่น่ะมันง่ายกว่า ผู้ถนัดก็แม่นน้องไผ่เราได้หลายเด้ สลอยเรากำลังเรียนแหย่ เฮ็ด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  เราเอาบ่ได้นะบ่เอาเด้อยันกระตาขวม มันอยู่ใกล้หนองน้ำมันก็อยู่ใกล้กองน้ำเนาะทุกคนมันก็เลยมีไข่มดแดง พี่น้อง ก็มันกระตาขวมทุกคนบ่ได้เห็นช็อตเด็ก ก็มาแล้วมื้อนี้ต้องความเงี้ยน้องก็ประหลาด ประหลาดห้อง ปลุ่มเลย หากบ่ขวมมาได้กระตา เออโอเค โอ้ก็มันสลอยได้ช็อตเด็ดบ่ขวมช่วยกระตา อ๋อ บ่มือปะ หักกระตาบ่ขวมกระโตไม่ใช่ขี้ดิน มันออดปาดบ่ออกดอกมันเป็นไผมากระแตว โอ้ยตลก มันเป็นลงดาได้เลยพลาด
กระต่ายเอาไปทางหนาว
ก็มันบ่ได้กินพี่น้องเลยสลอยพากระตาขวมพลาด พลาดอันโน้นโน้นหินแห่ หมอนที่เนาะเกือบไหลลง ค่ำแล้วทุกคนตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง ก็คือฝนสิตกนี่ ปะปาติมันเหลือออกมาพวกลายนะ
หนึ่ง สิแกงนะผักบัวด้วยนะใช่ไหม
แกงที่ผักบัวอีกแล้ววะ
มีอยู่
โอ้ของสลอยก็ได้หลายเด้ ยอมตัวเองนะยอมเจ็บเพื่อรักษาไข่มดแดงไว้
เออเพิ่นล่มบ่
มึงเนี่ยผู้เผือกหมดเอาทั้งเอาขาแขนเอาบ่าลงข้างใน ตะแง่งอยู่ ไปเมื่อพี่น้อง เมื่อสองสามเตือนยังบ่ได้เมื่ออยู่ ขบวนว่ามันสิไปแห่ผ้าป่าพี่น้องออกหน้าเทื่อเดียวไปเบิดทีม ทั้งผู้น้อยทั้งผู้ใหญ่ม่วนขนาดทุกคนเสียงยั่วๆอยู่ไปเดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาทุกคนออกหน้าไปหาเก็บเอายอดผักกระโดนกับดอกผักกระโดนมาตำใส่มดแดงเนาะที่เราไปแหย่เมื่อวานนี้ไปพี่น้อง
<laughs>
น้องได้ผักกระโดน ถ้าจะเอาไปตำกินทุกคน เอาไปกินกับป่นปลากินกับก้อยปลาลาบปลา มีหมด
มีมดมีมด นั่นเกิดถิ่มเลย
อันดับแรกก็ต้องให้ร้านก่อนเนาะ
นั่นมันครบแล้วนั่น
มันบ่เจ็บดอกหมดอันนั้น
มดดำ
หมดดำมันหมดแดงนะเจ็บ
แดง
แดง
ยัง
แยง
โทรศัพท์
ก็มีแต่หมดแค่นี้นะ
แม่นี่ใส่ไม่ได้มากับแม่
โอ้ไปสิได้เก็บ
บอกให้เด็กหน่อยผิดกันอีกแล้ว
เด็กหน่อย อืมโอ้
เก็บบักมูนี่
หมูใช่ไหม ดอกหน่อยแม่หน่อยแล้วทุกคน ดอกผักกระโดนพี่น้อง ฟาดฟาดอันนี้นะ ฟาดดีๆรอทุกคน กำลังป่งยามนี่ผักกระโดนกำลังป่งยอดกันป่งหมากกับป่ง รสชาติมันขมแห้งฝาดแห้ง ฝาดแต่สิตำได้บ่นี่ ฝาดแห้ง
เอ้ยเนี่ยแหละ
เนี่ยแหละเอาเบิ่งไปเบิ่งนี่ ไปเบิ่ง
อ้าวมันก็บ่ตก
หาศูนย์จุดห้าดูเลย มื้อนี้นะบรรยากาศครึ้มทุกคนเลยบ่มีแดดมีแต่ลมปล่อยๆ ลมปล่อยๆหรือฝนปล่อยๆแล้วสลัดก็บ่ถูกมีแต่ลมเนาะ มีแต่ลมทุกคนเลยคือฝนสิตกนี่บ่มีแดด ป๊าด หาเจ้าของบ่เห็น ตกแล้ว บรรยากาศมื้อนี้พี่น้องครึ้มเบิดมื้อ
ให้ให้มึงเก็บไปเลย
ใจให้เบิ่งดูลอย ให้มีเบิ่งให้ตอมีเบิ่งดูโอ้ งามบ่ดีนี่พี่น้องดอกผักกระโดน ผักกระโดนขมบ่แม่นผักกระโดนน้ำขมเด้อนี่
มุด แม่นบ่มุดมดแม่นมุด
ขมทั้งผาด
มด
ฤดูใบไม้หล่นพี่น้องหลังจากใบไม้หล่นแล้วก็สิใบไม้ป่งทุกคนผักกระโดนบ่ผักติ้วบ่ผักหวานบ่บ้านเราบ่มีผักหวานทุกคนแล้วก็สิเป็นดอกจามดอกติ้วเนาะแต่ว่าดอกอ่า ดอกขะยอมบ่บ่มีบ้านสลัดนะทุกคนบ่เคยเห็นหรอกกะ พอแล้ว แค่ร้อยเบิ่งนี่พอละ
เต็มแล้ว
งาม นี่ทุกคน ดอกผักกระโดนนั้นจะมีความงามอยู่บ่นี่พี่น้อง ใยมันใยของกลีบดอก นี่ทุกคน ลมแห้งเลยพี่น้อง เด็กน้อยคือเก่งแท้ บ่ได้อยากยื่นให้เอื้อยได้อยากใส่กระโจยทำนายเกิดคือผืนแท้
บ่ได้สุก
เอามาเบิดทุกอย่างลืมถ้วยก็ซ้ำ มื้อนี้เขาจะมาตำกินอยู่ข้างเตียงเลยทุกคน มันใกล้ๆด้วย กระโจยนี่มันห้องหับน้ำได้เนาะ กระโจยหรือว่าใบตองกุ่ง ใบตองที่บ่แม่นใบตองบ้านนอกทุกคนใบตองกุ่ง
เปียก
พอและไป เปียกหมดแล้ว เนี่ยแหละพี่น้อง ถึงเขาสิอยู่บ้านนอกบ้านนาแต่เขาก็มีใบตองกุ่งว้าว ใบตองนี่ใบตองในเมืองและใบตองกุ่ง ทุกคนเนาะลมแห้งนี่พี่น้องฮอดบ่อนตำนะทุกคนบ่อนตำนี่คือมาเล่นกองกันหน่อยนี่ลืมสาดพี่น้องนี่พวกเนี้ยเด็กหน่อยมานำอาจจะเอาพริกใส่แล้วก็ตำแบบคือนะพี่น้องตำแบบบ้านๆนี่บ่ได้ใส่ผักเทียมเลยทุกคน บ่ฮู้ว่าสิกินได้หรือบ่เพราะว่า ฝาดฝาด มันไก่ด้วยเลย จะไปเที่ยวไหมเองเลย ใส่บักพริก แห้งดิ อาสิใส่อันนี้ เอิ้นหยังบ่อันนี้มัน ตัวนี้บ่ฝาดปานใดตัวนี้ ตัวนี้ฝาดแฮง
ตาย ตายฉัน
ตัวนี้ก็ฝาดแห้งเด้อ นี่ฝาดแห้งๆตำดอกผักกระโดนใส่มดแดงทุกคนผู้ใดเคยกินพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้นะคึกคืนแฮง มาเบิดทุกคนเลย
หนาไปเอาใหม่นะมุก
ฝาดขนาดมาจากรัฐนะกังวลอย่ามันกินบ่ได้ บ่ได้กินแต่โดนละกินตั้งแต่แม่เฒ่าพากินพี่น้องแล้วตำ
มาเห็ดกู้มา
เอาออก เอาไปเก็บเอาอัน
จะพามาหน่อยปรากฏไป
กระทะมาหน่อยดูกระ
จริง
สบายดีบ่ทุกคนหนึ่งสองสาม
นอก ทำ
สบายด
ชงี สอง
สบายดีทุกคนสบายดีหมู
เฮ็ดได้หมูโอ้หมูมันเก่งเด้อ
สบายดี
สวัสดี
สบายดี
เออ
ดีดี
สิ่งพอใจสิ่งนี้
หมูก็เฮ็ดได้
ใครอยากอยากบ่
อยาก
อืม
อยาก
อยากบ่
อยาก
อยากก็นั่งหากินเออนั่งลง ป้าสิตำขายได้นี่ไปเก็บเอาใบสุกใบอยากคิ้วมาซื้อไป
ไปเก็บไป
คิ้วบันได
เก่ง เก็บใบสีดา
เก็บใบอยากคิ้วมาซื้อไป
ใบสีดาพุ่น
เก็บใบสีดามาซื้อไป
ไปเกิดไป
โคกละหาพันขีบไป
เอาใบสีดามาหาใบไว้
บรรยากาศมันเด้อ เต้นหนัก ว่าเทิงกับสิมีหมักสมเสียวตกลงน้ำ <laughs> ไม่ จับ อันนี้คือแก่สำในแก่อกหักผู้ใดที่ว่ามีความรู้สึกว่าอกหักบ่ถือผู้บ่าวถือถือผู้สาวถีบถือหยังก็ตำผักหนอกกินใส่ผักกระโดนทุกคนเป็นยาแก้ช้ำในเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้เป็นหยัง แล้วก็ตำใส่มดแดงนำเห็นบ่เขาขี่รถมาเบิ่ง พวกละหาพันกีบไปเก็บเอาไว้อยากคิ้วมาซื้อแม่
เอาไปค้ำมาเดี๋ยวบ่
เอาไว้ค้ามก็ได้
เอาไปเอาไปลำพุงมาได้บ่
จะเอาไว้เอาหมวกบ่
หมอมันคือศพ เป็นตาแซ่บเนาะมัน
อ่าคือมี
กรอบเป็น คือมีหินนี่ ฝาดคักอยู่เนาะ
มดแดงเฮาขัวสุกแล้วทุกคนใส่หลายๆเลยพี่น้องอย่าบ่สุก มดแดง
แซ่บหน่อยเด้อ
เอาใส่ตำก่อน
คันไม้ก็ใช่ไหม
อิหยังคือว่าเฮ็ดให้มันขมกิน
อ๋อว่ามาอื่นนั้นทำเป็นอย่างอื่น
โอ้พี่น้องบ่ได้มีแป้งนัวเด้บ่ได้มีน้ำปลาเด้ใส่แต่ปลาแดก ตำแบบบ้านๆอีหลีสมัยแต่กี้บ่มีปลาแดกบ่มีเอ้ยบ่มีแป้งนัวบ่มีน้ำปลา อืมทุกคน สีมันคือแบบ คือตำดอกไม้เนาะ มาพี่น้อง มื้อนี้นะมาเล่นกล้องกันหน่อยก็แม่นเด้อทุกคน แต่อยากหัวแหงตำมันบ่ได้เคยกินทุกคน สีสันนะน้องๆเขานั่งงงอยู่เขาบ่เคยกิน อาหารเพื่อ
เอาไปล้างซะก่อน
อาหารเพื่อคนอกหัก ผักหนอกกับดอกผักกระโดนตำด้วยกันมันก็สิเป็นสีแหล่ๆแบบนี้นะพี่น้อง มาซิมมาซิมมาซิมทุกคน คันผู้ใดอ่าบ่เคยกินก็ระวังเด้อกินแล้วก็
เจ็บท้อง
สิติดใจ
เดี๋ยวเจ็บท้อง
อืม น้ำส้ม หวานหวาน แล้วก็หอมผักหนอก
ดมเลย
อืม ถ้ามักมัก เอาที่แม่บอกก่อน
อันนั้นมาเสียมนั่นน่ะ
ค่ะ
มันเดี๋ยว
คล้ายๆตำ
ตำยัง
เปลือกมะเคาะ
กินนำกันทุกคน
เออตำเปลือกมะข้อคือกันเลย
อืม
อืม
นึกภาพออก
ก็เอิ้นผักผักเนาะ
เอียงสะอันนี้
ถ้ากูเออ
อืมขูดเอา
ผักหนอก
ตำใส่หมดแดงเนาะ
ตั้งมัน
รสชาติเดียวกันเลย
รสชาติคัก แซ่บเลยพี่น้องแบบรสชาติมันเนาะ มันเข้มข้น
อะไรจะแปลซิม ซิมเยอะ พี่น้องหน้าตา
เปลือกมะเคาะไปเถอะวะ
อันใบอันนี้เขาล้างเลยทุกคน
อืม
ใบตองนะคลีนแล้วเด้อ
ใบเงินใบทอง สีแดง
ใบตองกุ้ง ครั้งแรกในชีวิตสาวลอยกับ
มาต้นต้นต้น
สาวแปรเคยกิน
อืม
แซ่บเนาะ
อืม แซ่บเลย
นี่คือตำ
อื ม
เปลือกมะข้อ
เปลือกมะเคาะ
แซ่บกว่าตำกล้วยอีก
เอ้าบ้าน ตำมะงิ้วแซ่บกว่าตำกล้วยตำผักกระโดนแซ่บกว่าตำกล้วย
มันเงี้ยวดิ บ่แซ่บคนละแบบคล้ายๆกันแต่ตัวนี้สิกินง่ายกว่าตำกล้วย
มันแซ่บคนละแบบ อืมมันบ่สมัคร
แต่ถามว่าแซ่บกว่าบ่แซ่บคนละแบบ
อืม
หักขึ้นกับบางคน
ห้าว่าเสียบกว่า
เป็นไดอ่านรสชาติ
อืม
กินรสผักหนอก
แซ่บเกินมากมันอันนี้ รสชาติมันนำ
มันจะสมมัน
ผักหนอกมัน
ตำใหม่
ก็ผ่า
มันมันดีต่อสุขภาพแบบเฮากินลงไปแบบเฮาซ้ำในเฮาอกหักหยังมันเซา
มันสมนะมันก็แบบผ่า
กระจมเลยจ้ะ
มันผมแบบ
แรกได้มันกินเนี่ย
ๆนะ นี่ทำได้
ซิมเบิ่งว่าซิมเบิ่งซิมเบิ่งไผบ่เคยกิน ปาดโห หลายกว่าเก่าพี่น้อง
พอดีละอกหักแล้วบอกเมียบ่ได้กินอันนี้ก็ใครแน่
เม็ดจะกินได้บ่
เป็นแรกรสชาติมันแบบว่ามันแซ่บเนาะแต่ว่ามันแบบ สิออกมาได้มาเปรียบเทียบบ่ได้
จะเอาบุกเอาไป
สดคำแรกที่ว่าตำกล้วย
เด็กน้อย
นี่คือตำกล้วยเจอ
เคยกินคำแรกก็คือว่า
กินมันดู
กันเดียวว่าคือตำกล้วย
มันบ่ผัก
อ้าวมันหัว
คล้ายๆตำเปลือกมะเคาะเลย
อืม
นี่นี่นี่
คือมันกินได้เด้อพี่น้องผักกระโดนนะตำใส่
สมมาสมแห้งเลย
แม่นมันสมแฮงเฮาอยากมันสม
แม่น เออเอาเอาปลาลงมากินเอา
เฮาอยากมันสมเนาะใส่หมักอัน ใส่หมดแดงหลาย
อย่ามันสมหรืออย่าบ่สม
อย่ามันบ่สมอย่ามันฝาด
พอดีกินพอดีแซ่บ
ผักกระโดนนะใส่น้อยเดียวนึง
เอาไปให้แกพี่นี่นี่หน่อย จะน่ากินมันเป็นต้องปรุงนะ
พี่น้อง
กินคนเยอะ
เมนูอาหารบางอย่างกะ เฮาบ่เคยกินกะสิแบบว่าบ่ลึงนะพี่น้องรสชาติแต่ว่าเฮาเคยกินแต่ยังน้อยนะใหญ่มากกะ
แล้วต้องบอก
ได้ปืนสักกระบอก
อยากกินอีก
สไนด์เขา
ตื่นคนเด้ เนี่ยพี่น้องแต่ยังน้อยนะแม่เฒ่าเรามักตำให้กินทุกคนเวลาไปทงไฮ่ทงนายามแลงนะพี่น้องบางเทื่อเราก็ตำเปลือกมะข้อเปลือกกกกกแดง
เพื่อสิซับเลย
กับเปลือกมะข้อตำใส่มดแดงหรือว่าผักกระโดนตำใส่มดแดงก็แซ่บเลยทุกคน นี่ขนาดผู้บ่เคยกินก็ยังพากันอยากกันกินยุ่มๆเอ้าสิเบิดปลาเสาลัดแล้วบัดนี้
กินบ่
แซ่บเนาะ
กิน แต่ว่ามันอยากออกสมๆแนวอยากใส่สมหลายเพิ่น
คำสุดท้าย
คำสุดท้าย
จงไว้เจ้าของ
ก็สิบ่นั่งมันมุ้ยแนวนั่ง
แซ่บพี่น้อง ผักมื้อหน้าเฮ็ดแนวแปลกๆให้กินอยู่เลยเนาะ
มันบ่มันมันสุดแล้ว
สุดแปลกแล้วบ่
แม่เฒ่าพาเฮ็ดกินเลยบ่แปลกดอกเอาแล้ว คุยมักม่วงที่หลับบ่ได้ มาย่ามากินตรงนี้มาย่า
สบายดีสบาย
มาซิมึงดูตำผักกระโดนเคยกินเยอะ มาย่าเคยกินเยอะ เออมาย่าเราเคย
แต่ว่าพวกนี้ท่านเคยกิน
แม่นโคกนี่ยังบ่เราเคยกิน
มาเด้อมันเหลือน้อยเดียวเด้อ
คน คนรุ่นใหม่ยังบ่ทันเคยกิน
อ่า
ขายดีขายดี
เอาไปแดกเนี่ย
เอาล่ะบ่ได้
ใส่หยังล่ะบัด
โอเคอยู่บ่บ่เนี่ย
ถ้วยบ่ได้มีเด้อ
สม
ใส่ครก
โอ้ยหลับบ่ได้แต่ผู้เอามะม่วงมาคุยนี่แหละ
สมัยตะกี้เขาว่า ดอกกระเดาเริ่มร่วง ดอกมะม่วงก็เริ่มบาน ดอกตาลเริ่มออกโคนดอกกระโดนเริ่มออกช่อ ดอกข้อเริ่มปงใบ ดอกมะไฟก็เริ่มปงงา อันนี้แหละเพิ่นว่าธรรมชาติ <laughs> มันสร้างมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นเว้าทุกคนปาดบ่คันว่าผู้เฒ่าแล้วเพิ่นสิน้อยใจผู้ใหญ่
นี่
เพิ่นน่ะเกิดก่อนแม่น
ผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ว่ากินสมน่ะกินใส่โคกพี่น้อง ปุกปลาแดกตั้งเธอเลยอยู่ทุกคนเอ้ย
แต่บ่าวพาเฮ็ดได้เหรอ
ไผที่ย่อโคกก็ย่อไหม
จะแม่นจุเพิ่นกินแซ่บเบิ่งแหน่พุ
แต่บ่าวพาเฮ็ด
บรรยากาศก็เป็นใจขนาดเนาะครึ้มอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่มีแดดมีแต่ลมวอยๆอยู่ ได้บรรยากาศแห่งทุกคนมื้อนี้มากินอยู่นา ว่าแม่นมาเล่นกองเงินน้อยหากกินแซ่บคือหยังทุกคนมีผักเฮายังยังอยู่
อืม จำลายมันจะเบิด
มักม่วงเอ้ย
บ่แดงตะแคงจนนะ
มักม่วงผักกระโดนแล้วก็ผักหนอกนี่ที่เฮามาตำ
เจ้าหัวไม่นะ ไปไป หัว
ผักหนอกไปเรียกว่าใบบัวบกเนาะ
เบิด เกิดมันเบิดปะ
ใบบัวบก
เอาแล้ว
ทุกคน
บ่มีแนวให้ก้อย
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเกลี้ยงเบิดเลย แต่ว่าเบื้องหลัง
เมนู
กูกูกินน่ะยังบ่ได้พอ กระตำอีกยังสิเบิดอีกแล้ว
ยังว่ายังว่าละพ่อบ่เนี่ยเรามาบ่ทัน
ยังสิได้บ่เบิดอีกครับ
เพิ่นไปหายิงนกทุกคนโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิขอตัวเมื่อก่อนสิว่าสมกับบ่แม่นตำเมี่ยงกับบ่แม่นตำฝาดเนาะเพราะผักกระโดนมันสิมีรสชาติฝาดขม ปนกันทุกคนแต่ส่วนหลายออกฝาดหลายกว่าถ้าตำใส่มดแดงมันก็สิบ่ฝาดมันก็สิออกส้มๆเนาะแก่กันทุกคนก็สิเป็นอาหารที่ว่าพู้นแหละพี่น้องตั้งแต่รุ่นแม่เฒ่าผู้พากินทุกคนแต่ว่าช่วงหลังๆก็คือเราบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องก็เลยอยากถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเนาะผู้ใดแหน่เคยกินก็คอมเมนต์มาเด้อทุกคนสิเป็นเมนูบ่แปลกดอกพี่น้องถ้าผู้ใดที่ว่าเคยกินแต่ในสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนว่าซั่นแต่กี้แต่เขายังน้อย แต่ว่าถ้าซุมื้อนี้บ่เคยกินก็อาจสิว่าแปลกเนาะบ่เป็นหยังทุกคนเอาไปซิมได้พี่น้องเมนูอาหารบ่มีสูตรตายตัวดอกทุกคนดัดแปลงได้เนาะแต่ว่าตำใส่แต่ผักกระโดนกับมดแดงก็ได้ทุกคนโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เราสิขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย see you tomorrow.
เนี่ย